สะอารมณ์ความเถื่อน ในเมื่ออยู่ในแถวแล้วทำอะไรไม่ได้มันจำต้องออกนอกแถว แตกแถวแล้วต้องใหญ่
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะเรามาตรวจตามปกติเท่านั้นเอง
อ้าวมัวทำไมมาแต่หัวค่ำเชียว
มาหัวค่ำไม่ได้หรือยังไงเอาอย่างนี้วันหลังจะมาตอนใกล้ปิดร้านกันแล้วกันนะโอเค
แกเป็นใคร
น้อยแน่ขนาดที่ยังไม่รู้จักอีกเหรอเนี่ยฮะเธอเป็นเจ้าของโรงแรมเหรอโรงแรมม่านรูดเหรอสิมันจะเอาเธอไปขายแล้วไม่ว่า
นึกว่าน้องแกวิเศษนักหรือไงวะหาตัวผมยังไม้เสียบผีให้รับแขกฟรีๆแขกกันสายหน้าพลืดพลืด
นั่งลง
นั่งลง
ไปนั่งนะ
นั่ง
ยินไหมนั่งลง
นั่งแน่
ลีซุยเสียนในมาดตำรวจแตกแถวอิสระการบงการการฟาดฟันไม่ต้องมีใครมากำหนดเขากำหนดขึ้นเอง แตกแถวแล้วต้องใหญ่
ด้วยเลือดคนจริงข้น ขอฉายเดี่ยวเหยียบโลกมังกรให้จดจำมาจงคนจริงโลกมังกร มังกรจะขนมาเป็นขบวนก็ไม่สถานจะขอฝากศักดาของคนจริงให้มันจดจำว่าอย่าบังอาจต่อแย่คนจริงมาจง จนชีวิตมันหลุดจากโลก มาจง คนจริงโลกมังกร เจ้าหวนจัวสลัดคราบหวงเฟยหง สวมบทคนจริงมาจง ประกาศความทรนงจากฮ่องกงถึงผืนแผ่นดินใหญ่ อูต้าเหวยฝากฝีมือกำกับเลื่อนระดับผู้กำกับอินเตอร์ มาจง คนจริงโลกมังกร มาจง คนจริงโลกมังกร เร็วๆนี้เครือสหมงคลฟิล์ม
มังกรชาติโหด ความโหดแบบนี้คุณเคยพบเห็นที่ไหน แน่นอนคุณคงไม่เคยเห็นแต่คุณจะพบได้ใน มังกรชาติโหด ศักดิ์ศรีความเป็นมังกรย่อมยิ่งใหญ่ นี่ไม่ใช่มังกรธรรมดาแต่เป็นมังกรที่เต็มไปด้วยความโหด โหดต่อคนชั่วเหี้ยมกับคนเลว มังกรชาติโหด มังกรชาติโหด คำบรรยายใดๆก็ไม่สะใจเท่าภาพที่คุณเห็น เร็วๆนี้
เจ้าพ่อมาเฟีย จอมอิทธิพลจงชิดซ้าย สวยเดือด เชือดข้ามโลก สาวสวยคนนี้อันตราย เพราะเธอทั้งเดือด ทั้งเชือด สะเทือนโลก สวยเดือดเชือดข้ามโลก ขอเตือนคุณด้วยความหวังดี คำคำนี้ จะพูดเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเธอ ทั้งเดือดทั้งเชือด
ทันทีที่ได้เห็นก็คงจะพอเดาได้ว่า คนพวกนี้ไม่ได้มาดี และไม่ได้มาร้ายแค่เปาะๆ แต่คงเดายากอยู่สักหน่อยว่ามันจะมาไม้ไหน และเมื่อเหล่าร้ายออกอาละวาด ก็ต้องถึงมือพระเอกของเราออกโรง ซี ซี เจ แสบฟ้าแลบ
คนบางคน เกิดมาเพื่อถูกเรียกขานว่าเสือ แต่คนที่เป็นเสือพันธุ์แท้เท่านั้น ที่จะถูกเล่าขานเป็นตำนาน
แล้วพี่เองก็รู้นะว่าพี่ใบอ่ะเขาเลือกปล้นเฉพาะไอ้คนรวยๆที่มันข่มเหงคนจนน่ะ
ว่าแต่เขาสูงแค่ไหนสูงเท่าผมได้ไหม
ผมหมายถึงเสือใบ
คุณเลิกเรียกเขาว่าเสือสางสักทีเขาก็เป็นคนเหมือนผมเหมือนคุณนี่แหละถ้าเขามีสองมือสองขาเหมือนผมอ่ะผมไม่สนหรอกนะว่าเขาจะยิงฟันไม่เข้ายังไง
ผมเป็นพ่อเสือใบ
หมายเสือใบ
มอบตัวดีกว่านายใบ
คุณไม่ยิงผมหรอกใช่ไหม กอง
คนเลวมันอยู่เหนือกฎหมาย
ไอ้ยี่ป๊อกแม่งตลอด
แต่คนดีๆกำลังจะตายพี่
ต่อไปนี้ให้ขับรถขึ้นไปขายยางที่สงขลานะ
เสือ โจรพันเสือ
มาแล้ว พร้อมกับเหล้าไหใหม่ ดีกรีเมาแรงกว่าเก่า
ไปยังไง ลงล็อกพอดีเลย ดีไหมลุยมันเลย
ลองใช้หมัดเมาให้ดูหน่อยสิ
ได้เลยหมัดเมาไล่เหลียว ดีดีฮ่าฮ่าเสียไปเลย
ทำไมใช้บัตรเมาล่ะ
พ่อไม่ยอมให้เมาแต่แม่ยุให้เมาเพราะเวลาเฉินหลงเมาหมัดจะมันแล้วเมาหาแม่ชอบ
ใช้ท่าป่าเซียนเมาเหล้าซักกับมันเลย
ฮะเดี๋ยวพ่อกระดาหรอก
พ่อด่าแต่แม่รัก
ดูสิเมาหมาไม่แดกทุกคนดีๆบอกว่าห้ามใช้หมัดเมาห้ามสู้คนอื่นแกก็ทำหมดแล้วยังไม่น่ามาทำตามเรื่องอีกเหรอ
ฮะฮะเดี๋ยว นี่พ่อห้ามดื่มเหล้านะ
พ่อห้ามแต่แม่อนุญาตถ้าเจ้าชนะกลับไปพ่อก็หน้าบานเองนั่นแหละ
อ๋อได้เลยจะจะ
ไอ้หนุ่มหมัดเมาสอง
รับด้วยเฮ้ย เหล้าเขียวเหล้าแดง
จะเฮ้ยอย่า
เฉินหลงทุ่มชีวิตเมาให้หมัดมันเพื่อความสะใจของคุณร่วมด้วยหลิวเต๋อหัวตี้หลุงเมยเยี่ยนฟางวงเย่อหัว
อืมอืม
เนี่ยนะแล้วหมัดเมาอ่ะ
อ๋อ ก็ใช่อะสินี่ว่าถ้าเมายามาหรือยังไงฮะ หลีต้องปีงเมาแล้วหามพันช่าง จะ จะล้างหน้าริมน้ำให้หายเมา
ไอ้หนุ่มหมัดเมาสอง
หานเซงเจอเป่าครุยเหรอ
ดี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 
นี่เป็นท่าอะไรเนี่ย เออ นางฟ้าชิงช่องเออ
โอ้โหเฮ้ยแก
จะบ้าหรือไง เขาเป็นพ่อของเจ้านะ
ไอ้หนุ่มหมัดเมาสองหมัดมันเมาฮากว่าภาคแรกคุณกำลังเห็นอยู่ไม่ใช่หรือสะใจใช่ไหม
ไม่เลวนี่
มาให้ดูสิพี่ชายช่างมันเถอะใครเพื่อนผมเองอะ
ถ้าไม่ชนะไม่ต้องกลับมา
อ๋อครับ ได้เลยแม่เล็ก ย่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเท้าไฟเจ้าเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ย อืมห้างจงลี่หมัดเดียวทะลุสู่เวหา เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยน่าจะมาเดือดจริงๆนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยจะ เฮ้ยจะ เฮ้ยจะ ขอตัวไปก่อนนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าดื่มเหล้าอีกขอให้ปากพอง
ไอ้หนุ่มหมัดเมาสองที่นี่เร็วๆนี้